แน่นอน ต่อไปนี้คือสคริปต์วิดีโอ YouTube ภาษาไทยสำหรับหัวข้อเครื่องบินรบใหม่ไทย 2033 แรงที่สุดในเอเชีย เขียนเป็นย่อหน้ามีหัวข้อไม่มีพิธีกรหรือภาพประกอบความยาวประมาณ 6,000 ตัวอักษร จุดเริ่มต้นแห่งยุคใหม่ของอากาศยานรบไทย ในปี 2033 ประเทศไทยได้สร้างความสั่นสะเทือนครั้งใหญ่ในวงการการทหารเอเชียด้วยการเปิดตัวเครื่องบินรบรุ่นใหม่ล่าสุดที่มีสมรรถนะเหนือชั้นถูกขนานนามว่าเป็นเครื่องบินรบที่เร็วและทรงพลังที่สุดในเอเชีย เครื่องบินลำนี้ไม่เพียงแต่เป็นก้าวสำคัญทางยุทธศาสตร์ของไทย แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีที่ทัดเทียมมหาอำนาจระดับโลก พัฒนาโดยคนไทยเพื่ออนาคตของชาติ เครื่องบินรบรุ่นใหม่ในปี 2033 นี้ได้รับการออกแบบและพัฒนาโดยทีมวิศวกรไทยร่วมกับสถาบันวิจัยด้านการบินของประเทศ ซึ่งมีเป้าหมายชัดเจนในการสร้างอากาศยานที่สามารถปกป้องน่านฟ้าไทยได้อย่างมีประสิทธิภาพที่สุดเครื่องบินรุ่นนี้ใช้ชิ้นส่วนที่ผลิตในประเทศมากกว่า 70% ถือเป็นก้าวกระโดดของอุตสาหกรรมป้องกันประเทศของไทยที่สามารถลดการพึ่งพาการนำเข้าได้อย่างมหาศาล สมรรถนะเหนือระดับความเร็วทะลุมัค 2.5 หนึ่งในจุดเด่นที่ทั่วโลกต้องจับตาคือสมรรถนะความเร็วของเครื่องบินรบรุ่นนี้ที่สามารถทำความเร็วทะลุ 2.5 มัคหรือมากกว่า 3,000 กิโลเมตรต่อชั่วโมงกลายเป็นเครื่องบินรบที่เร็วที่สุดในภูมิภาคเอเชียในขณะนี้ด้วยขุมพลังเครื่องยนต์เทอร์โบแฟนแบบใหม่ที่ให้แรงขับสูงสุดกว่า 65,000 ปอนด์ต่อเครื่องทำให้สามารถไต่ระดับและเปลี่ยนทิศทางได้อย่างรวดเร็ว ทันใจในสถานการณ์ต่อสู้ทางอากาศ เทคโนโลยีล่องหนขั้นสูงสุด อีกหนึ่งคุณสมบัติที่ทำให้เครื่องบินรบไทย 2033 เป็นที่กล่าวขานคือเทคโนโลยีการพรางตัว Stealth ที่ทันสมัยที่สุดในภูมิภาค โดยใช้วัสดุพิเศษดูดซับคลื่นเรดาร์โครงสร้างรูปทรงแบบมุมเฉียง และการเคลือบผิวแบบนาโน เพื่อป้องกันการสะท้อนทำให้ยากต่อการตรวจจับโดยระบบเรดาร์ของฝ่ายตรงข้ามแม้จะบินในระยะต่ำหรือเข้าประชิดพื้นที่เป้าหมาย ระบบอาวุธอัจฉริยะตอบสนองทุกภารกิจ เครื่องบินรบลำนี้สามารถติดตั้งอาวุธหลากหลายประเภทไม่ว่าจะเป็นขีปนาวุธอากาศสู่อากาศขีปนาวุธโจมตีภาคพื้นดินระเบิดนำวิถีแม่นยำสูงหรือแม้แต่เลเซอร์พลังงานสูงซึ่งถือเป็นหนึ่งในเทคโนโลยีรบสมัยใหม่นอกจากนี้ยังมีปืนกลอัตโนมัติขนาด 30 มิลลิเมตรที่ออกแบบมาเพื่อการต่อสู้ระยะใกล้อย่างเฉียบคมพร้อมด้วยระบบเล็งเป้าหมายแบบผสมผสานทั้ง GPS อินฟราเรดและเลเซอร์ทำให้สามารถโจมตีเป้าหมายได้อย่างแม่นยำระดับจุดไข่ปลา AI นักบินเสมือนระบบช่วยตัดสินใจทันยุค เครื่องบินรุ่นใหม่นี้ยังมาพร้อมกับระบบปัญญาประดิษฐ์ AI ที่ทำหน้าที่เป็นผู้ช่วยนักบินในทุกมิติไม่ว่าจะเป็นการวิเคราะห์เส้นทางตรวจจับเป้าหมายอัตโนมัติคำนวณมุมยิงและประเมินความเสี่ยงจากภัยคุกคามรอบด้าน AI ตัวนี้สามารถเรียนรู้จากข้อมูลการบินที่ผ่านมาและปรับปรุงกลยุทธ์แบบเรียลไทม์ทำให้นักบินสามารถโฟกัสกับการควบคุมเครื่องและตัดสินใจได้อย่างแม่นยำมากยิ่งขึ้น การสื่อสารแบบรวมศูนย์และการรบแบบฝูงบินผสม เพื่อให้สามารถปฏิบัติภารกิจในรูปแบบที่ซับซ้อนได้เครื่องบินรบไทย 2033 จึงถูกออกแบบให้สามารถเชื่อมต่อกับระบบ UAV โดรนและเครื่องบินรบลำอื่นๆ ในลักษณะฝูงบินผสมโดยใช้การสื่อสารแบบเข้ารหัสความเร็วสูงทำให้ทุกลำสามารถแบ่งปันข้อมูลสถานการณ์สนามรบแบบเรียลไทม์เพิ่มความแม่นยำและประสิทธิภาพในการบุกโจมหรือป้องกัน อย่างเหนือชั้น ความคล่องตัวและความอึดที่เหนือชั้น แม้จะเป็นเครื่องบินรบที่เปี่ยมด้วยเทคโนโลยี แต่ก็ยังคงถูกออกแบบให้มีความยืดหยุ่นในการใช้งานเครื่องสามารถขึ้นลงได้ทั้งบนรันเวย์มาตรฐานและรันเวย์สั้นแบบฉุกเฉินอีกทั้งยังรองรับการเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศทำให้สามารถปฏิบัติภารกิจได้ในรัศมีเกินกว่า 3,000 กิโลเมตร โดยไม่จำเป็นต้องลงจอดพักเพิ่มขีดความสามารถของกองทัพอากาศไทยอย่างชัดเจน เครื่องบินรบไทย 2033 กับบทบาทระดับภูมิภาค การเปิดตัวเครื่องบินรบรุ่นนี้ไม่ใช่แค่การเสริมกำลังทางทหารเท่านั้น แต่ยังส่งผลเชิงยุทธศาสตร์อย่างมากเพราะหมายถึงการที่ไทยสามารถป้องกันตนเองได้ในระดับที่ทัดเทียมมหาอำนาจเช่นจีน อินเดียหรือญี่ปุ่น และยังช่วยเพิ่มบทบาทของไทยในความร่วมมือทางการทหารระดับภูมิภาคทั้งในอาเซียนและเวทีโลกอย่าง UN Peacekeeping Missions ได้อย่างสง่างาม สรุป เครื่องบินรบไทย 2033 ความภูมิใจของคนไทยทั้งชาติ เครื่องบินรบไทย 2033 ไม่ใช่แค่เครื่องจักรสงคราม แต่มันคือผลลัพธ์ของความมุ่งมั่นพลังของนักวิจัย วิศวกรทหาร และภาคอุตสาหกรรมในประเทศที่ร่วมกันสร้างสิ่งที่หลายคนคิดว่าเป็นไปไม่ได้ให้กลายเป็นจริงเครื่องบินลำนี้จะไม่เพียงปกป้องผืนแผ่นดินไทย แต่ยังเป็นสัญลักษณ์แห่งศักดิ์ศรีความมั่นคง และความภูมิใจของคนไทยทั้งชาติ หากคุณต้องการให้เขียนสคริปต์เพิ่มเติมในหัวข้อใกล้เคียงเช่น ขีปนาวุธไทยรุ่นใหม่ 2035 หรือระบบโดรนโจมตีอัจฉริยะของไทย แจ้งมาได้เลยครับ